สวัสดีครับมาเจอกับช่องบ้าบอลในสไตล์เด็กใต้อีกครั้งนะครับผมรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เฟอร์ดินานด์กับแกรี่เนวิลออกให้สัมภาษณ์ว่าคนที่จะยึดเอ็มบัปเป้ได้ในศึกบอลโลกครั้งนี้นั่นก็คือคลายวอลเกอร์ จากทีมชาติอังกฤษและสโมสรแมนซิตี้ของพวกเรานั่นเองนะครับเอ็มบัปเป้ซึ่งตอนนี้พาทีมชาติฝรั่งเศสเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายได้เป็นทีมแรก แล้วเอ็มบัปเป้ยิงไปแล้วทั้งหมดจะ3นัด3ประตูขึ้นนำดาวซัลโวรวมกับกัปโป ทีมชาติฮอลแลนด์อยู่ในตอนนี้ ซึ่งเฟอร์ดินานด์ได้ออกมายกย่องคลายวอลเกอร์ว่าจะยึดเอ็มบัปเป้ได้ในฟุตบอลโลกครั้งนี้เฟอร์ดินานด์ได้ชมคลายวอลเกอร์เป็นอย่างมากว่าเป็นนักเตะที่เล่นบอลฉลาดสามารถรับมือกับกองหน้าได้ทุกรูปแบบและนี่ก็คือคำพูดของเฟอร์ดินานด์ตำนานนักเตะแมนยูนะครับ แล้วพวกเราแฟนบอลแมนซิตี้มีความคิดเห็นอย่างไรมั่งครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วมาต่อที่ข่าวเควินเดอะบรอยน์เมื่อคืนทีมชาติเบลเยียมเสมอโครเอเชียไปโดยสกอร์0-0ทำให้เบลเยียมทีมชาติของเดอะบรอยน์ตกรอบแรกในรอบ30กว่าปีนัดเมื่อคืนเดอะบรอยน์นำทัพเป็นกัปตันทีมนำทัพเบลเยียมแต่ก็ทำไรโครเอเชียไม่ได้เลยคือทีมชาติเบลเยียมต่อบอลกันไม่ค่อยได้แล้วไม่มีนักเตะคนไหนที่เส้นบอลทันกับเดอะบรอยน์เลยจึงทำให้รูปเกมเล่นกันไม่ค่อยเข้าข้าเลยแล้วครึ่งหลังโค้ชเบลเยียมได้ปรับแผนส่งลูกาคูลงมา เส้นบอลน่าจะทันกับเดอะบรอยน์แต่ลูกาคูใช้โอกาสเปลืองมาเดอะบรอยน์จ่ายจนท้อแล้วคิดเล่ตานักจริงๆลูกาคูและคืนแต่ก็ต้องแสดงความเสียใจกับทีมชาติเบลเยียมและแฟนบอลเบลเยียมด้วยนะครับที่ไม่ได้ไปต่อและนี่ก็คือข่าวสารเกี่ยวกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับผมจะช่องบ้าบอล สวัสดีครับ